มันดีแล้ว
บ่มันยากคอยบ่เคยใส่ชุกคอยเมียนเลย
เขาก็ปล่อย
แล้วมันเช้าบ่บัดนี้
ถ้าคิดตัวเทวดา
มันเช้า
เช้าเช้าบ่เถิด
เทศโลด
ลูกผู้ที่สองมันก็เป็น มันเคยในนี้ บ่เถิงมาแล้วมันก็ดีแล้วเขาส่ง
จะพายุบได้หน่วยตา
บัดนี้
โอ้
น่ะคอยจะเบิ่งนะ
เจ้าสืบประวัติเพิ่นบ่
เป็นยันมันบ่ฟังความมันแหละ
มันบ่ฟังกับบุญเจ้าลูกเอ้ย เจ้าก็มันบ่ฟังความเจ้าก็ซื้อโซ่มาแล้วก็ใส่ในโกกเสาอันนี้
บ่ได้บ่เฮ็ดแนวนั้นได้บ่เถิด
มันยังเลยยุบกูนี่
ปล่อยแล้วเราบ่ได้ไปใส่ไป
ย่างยังบ่ฟังความ
เฮ็ดกับเทวดาทรมานเฮ้ย สิซอยัง
แม่เขาบอกให้กินกินน้ำร้อนกินน้ำร้อน
อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาชมคลิปของบ่าวบอสขอบคุณมากๆครับ
พี่น้องกำลัง
เวลาสิหายแล้วนี่
ลมกัน
มันสำแขนนี
พี่น้อง
โดยสบายดีเด้อบ่าวบอสเด้อ สบายดีเด้อ
สบายดีเบิดทุกคนซะ
ดีแม่นว่าเขาเจ้าอยากขายเบิดในนี่ขายเท่านั้นเท่านี้แหละเฮามีหมูเฮาให้หมูเฮามาซื้อเอา
เพราะว่า
มันบ่มีไม้ใหญ่
แบบนี้นะ
มึงมีหมูมาที่ใส่
นี่แหละเนาะ
อยู่ใส่
มันบ่มีไม้ใหญ่เขาแห้งข้าไม้ เจ้าก็เบิ่งก่อนนี่เขามีหอดลงเลื่อย ลูกเราเลยเป็นพวกข้าไม้หมดทุกคน
อืม
คันนั้นมันมีไม้มันบ่มี
สำนัน
โดยโดย
ยานพ่อค้าไม้นะไปหาตัดไม้จังเลยพี่ป่าสิกินพ่อค้าไม้อย่างแหละ นี่
กัน
ไปกายกู
ไปที่เขาเลย
หยัง
มักดาน
โอ้ย
เอาพวกลูกมากินข้าวบ่ตอนเพล
กินมาแล้วได้
โดย
ลูกกินมาแล้ว
นางน้ำไปเด้อ
เป็นไงแม่ตู้เจ้า
ขออนุญาตสบายก่อนสบายนั่งบ่
เพิ่นบ่ได้ไปเฮือนเจ้าบ่มานี่
นางน้ำเด้อสบาย
นั่งดูแล้ว
ไปแล้วเมื่อ
ฮะ
ไอ้
คืนนี่ไปขอผ้
ไปเด
ระห่ม
โดยโดย
ขอผมโตๆอยากได้ผมโตๆพอดีแล้วเขาน้อยว่าบ่ม
เขาดูถูกนะว่า
ีนางเอ้ย
โอ้
มีพื้นเดียวป้ากระตุ้มอยู่ของเอาให้แล้วผมโตจะกกนั่นก็เอาไปทิ้ง
เขากินพิษ กรรมแล้วเขาเป็นบ้าเขาว่า แล้วก็เลยสิให้ คนที่คอยเห็นกับไอ้
เจ้าตาใส่
ไปขออีกที่ช่องนี่ก็เอาพื้นนี้ให้มันมาพอดีช่องผัวเมียนะขอ
เทิดมือนั่นน่ะ ให้คนนั้นตายแทนคอยก็ได้
เขาน้อยเอาข้าวต้มมาให้เลยช่องผัวเมียนะเอาผ้าห่มมาให้
ขี่ ตอนบอกให้กินหั้นนะ บ่เห็นว่าสิกิน
กับเขา
จะมันเป็นตะเลิดเติดเติง
คอยสิแก้คืน
แล้วก็ว่าเอาเข้าห่ม
มามันสิอยากกิน
ให้คนที่กวาดกวาดอีหยังในมือนั่นนะจ่อยๆนะให้คนนั้นเลยตายแทนคอยนะ
เข้าเงาเด้อนางเด้ออย่าให้ฝนตกหอกตกหำเพิ่นมาเบิ่งมาแยง
คนนั้นเลย
โดย
กับบุญเจ้า
ก่อเรื่องกับคอย อยู่ลงพุง้
ลูกเอ ย
นั่นแหละ
โดย
เฮ็ดกับคอย
เจ้าก็ตั้งมุกตั้งใจ
แต่ไอ้เธอนั้นดูถูกเมียให้เป็น
โดย
เพราะบ้านเมืองเฮา
แบบอีนายอันนั้นนะ
เป็นบ้าเป็นงวกะยาเฮาบ่
วิ
โดย
เฮ็ดใส่บ้านใส่เมืองเฮาอยู่ดินเฮาเอง ก็บ่มีผู้ใดเว้าผู้ใดว่า คันอยู่เฮือนหมู่ดินหมู่ละหมู่ก็ย่านเป็นโทษเป็นโพยเขาก็อยากให้หนีแม่นบ่
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
ไผคือกันมนุษย์มนาคือกันไผก็ถูกยากถูกความหนาก็พาห่วมกัน แล้วเราบอกเถิดอย่าไปทางใดคันอยากเมื่อบ้านก็เอามันเมื่อนำ
แม่น
อันนี้มันอยู่เดียวแล้วมันฮ้องหาเวอะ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 เลาะใต้เลาะเหนือคือนกกระลอ
แม่นแล้ว
ก็บ่งามกระเทินได้เอากันแล้วหลัดลวงเพิ่นก็หับผู้
มันแดดอ่อนแดดหยังเฮาจังลบอีกก็ได้เนาะ
ผัวงัวเมียควายก็ยาบ่มีไผสิมากินฮีดกินคอง
อัน2 โมงไอ้เธอได้เพิ่นว่ามาชม
ไปนะ2 โมง
บ่ได้มันเลยลูกมันเอาผัวกกมันได้ลูกมันก็เป็นบ้าเขาก็ใช้โซ่เมีย
ทำกันเจ้าสิเฮ็ดเด้
บ่ลุงนำบ่
อืม
เออลุง
เออจังหน่อยเราก็สิมา
แล้ว
ได้ 2-3
ได้ลูกแล้วเป็นแบบ
โอ้ยลูกคน
เดือนเลย
นี้เนาะ
รักคุณหยังไว้
เราเผาจะเลยว่าไหวนะเขามักกันเลย
เพราะว่า
ได้2-3 เดือนเลยมันดี
มื้ออื่นนี่เขาจังสิให้ยอเนาะ
โอ้
ดีแล้วเขาก็
คิดว่า
เอาแต่โซ่ผัวมันหันไทบ้านนั่นบ่ผู้ใด
มื้อนี้น่าจะได้ขุดขุมขุดหยังไว้
ทำให้เจ้าวังระวังมาอยู่เขา
ทางตังวายลำถ้วยบนที่เจ้าไปพุ่น
เพราะว่าแข่งมาหยังไว้ก่อน เพราะว่าพอดีแล้วในช่วงนี้
บ้านผัวมันหัน
ถุงไว้เนาะ
แม่นให้เรากินข้าวเที่ยงแล้วตอนบ่าย
แต่
พอได้
ตอนหยัง
ป้าวอน
ลูกผู้ที่
เลิกเนาะ
ก็ให้อนุญาตให้เอาจะ
สองมันก็เป็นอีก
แข่งครับ
เลยอีกช่วงนั้น
เป็นอีกมันดีแล้วแล้วเขา
แข่งครับ
แข่งกันแล้วเป็นดินแห่เด้
ส่งบัดนี้เขาส่งให้พ่อให้แม่มัน
อ๋อ
พูดแล้ว
กูไปซื้อ
โดยโดย
พูดในลุมก็ได้เลย
ลูกเป็ดกับป้าเพิ่งกู
โดย
ไอ้เถิดเนาะ
ก็โหไปจ้างกูก็
แม่
เอาแผดหลุมหนึ่ง
โห
แผ่ดุมนุ่ง
สบายหลุมหนึ่งไอ้เถิดหลุมหนึ่งเก็บบอดหลุมหนึ่ง
ของไฟดุมนึง
รถป้าเพิ่งเกียดกูฟรีพาป้าเพิ่งขี่ไปซื้อปุ๊บอยู่ไปจ้างปุ๊บ
คอยจีให้กำลังใจ แต่มันหกหลุมเนาะคนละหลุมพอดี
มีเรื่องบอก
แม่
มันเว้าเป็นหมด
เป็นแล้ว
มันพาคอยไปซื้อตำซั่ว อยู่ท่าหัว
เป็นหมด
ไปซื้อบ้าน
ชาก
เออ
ท่าตำโซ่
แล้วก็ไปซื้ออันกาแฟนมอยู่บึงทะเล
อยู่บ้านท่า
แม่นบ่
มันพาไปมันก็ขี่รถเก๋งอยู่เป็นเรื่องรถเรื่องราง
โอ้
มาเบิ่งงาน เบิ่งงานกันเล่งไปไอ้ค่อยๆแน่
โดยโดย
ค่อยๆแน่มาเบิ่งมาค่อยๆแน่
อืม
มันก็บ่ได้เป็นบ้าเป็นหมา อันนี้มันได้ลูกผู้นี้แล้วมันเป็นบ้าแหง
เป็นบาลูกเลิศสำหรับ
กินมันผิดกรรมเนาะ อย่ามาผิดกรรมมันกินบ่ได้คลำเลย
มันเคยเป็นเนาะ
บ่ กูบ่เคยเป็นแต่เกิดเป็นคน
แม่นแล้ว
กูได้ลูกกับมึงคนที่เจ็ดเลยเพราะว่ากูสิว่าบ่แต่กูเพียงความบ่ถอย
อืม
เป็นนั่นแหละสบายเขาเว้าตัวจริงมันลืม
หึ
อืม
มันได้ลูกกกมันก็เป็นเขาก็ใส่โซ่มันเมียน
บ่
อืม
มันดีแล้ว
บ่ไม่ยากคอยบ่เคยใช้โชคไปเมียนเลย
เขาก็ปล่อย
แล้วมันเช้าบ่บัดนี้
อันที่ตัวเทวดา
มันเศร้า
เช้าเช้าบ่เถิด
เทศโลด
แต่ว่าให้เวลาเรานะ
ลูกผู้ที่สองมันก็เป็น
ให้โอกาสเรา
มันเคยในนี้ บ่เถิงมาแล้วมันก็ดีแล้วเขาส่ง
จะพายุบแป้หน่วย
บัดนี้
โอ
ตาน่ะคอยจะเบิ่ง้นะ
เจ้าสืบประวัติเพิ่นบ่
เป็นย้อนมันบ่ฟังความมันแหละ
มันบ่ฟังกับบุญเจ้าลูกเอ้ย เจ้าก็มันบ่ฟังความเจ้าก็ซื้อโซ่มาแล้วก็ใส่ในโกกเสาอันนี้
บ่ได้บ่เฮ็ดแนวนั้นได้บ่เถิด
มันยังเลยยุบกูนี่
ปล่อยแล้วยังบ่ได้ไปไสไปนี่เนาะ
นางยังบ่ฟังความ
เฮ็ดกับเทวดาทรมานเลย สิซอยัง
นั่นแล้ว
แม่เขาบอกให้กินกินฮ้อนกินฮ้อนมันบ่กินนะนี่
อย่ามาเสี่ยงอย่ามาทวงพ่อเขากินลูกมึงตายเลยมึงยังจะกดตีนกูอีก
เว้าไปเรื่อยๆเนาะ
บอกไปเลย
เป็นไพ่เป็นคนว่าวอ่ะที่ปอบกินเป็นเลยไพ่เป็นคนว่าวนะครับพิมพ์นะใส่ครับไปชี้อยู่ใส่คืนน่ะ กูไม่ได้อยากว่าวถึง กูยังอีต้นปอบเดี๋ยวนี้นะกูยันปอบตายซื่อๆ
บัดสิเว้าน่ะเนาะ
สิเว้า
ปอบตัวกินนั่นแหละกูอีต้นนะยันมันตายซื่อๆมึงเสือมาเกิดกินเองก็มี กินลูกเองนะ
หัวเนาะแม่ตู้เจ้าก็ได้ เจ้าบ่จักความสิเฮ็ดละหัวบ่
มันเลยบ่เกิดกินลูกมัน ลูกมันก็จะเว้าจะฟัง
ทำไมลูกค่อยคลอด
ท่านเห็นบ่
ออกมามือนะมันไปอยู่ใส่เดี๋ยวนี้กูบ่เห็นค่ะ
ท่านเห็น มันได้ลูก
มันก็เป็นคนไปถิ่ม
เสียบ่เห็นบ่ลูกมัน
เห็น
บ่คำแม่นผู้ข้างตั้งเมียนเขาไปอบก็ยัง เด้ลูก สะปัดนะ เขาไปอบเดือนหนึ่งได้ลูก
แม่นแล้วคัน
เป็นคนเท่ากูมื้อนี่อันนี้ หนึ่งมาก็ถูกยากช่องมาก็บ่มีแล้วก็บ่จักเนาะ เอาไปอบอยู่โรงหมอนี่นี่จำนี่เลยลูกมันนะจะมันสิใหญ่ส่ำแขนนี่มาเอามานอนในเฮือนเขาหน่อย
โอ้
จนอีตายจนมัน
แม่นแล้ว
เจ็บคอเด้มันกินหยังก็บ่ได้
แม่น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 
กูพาไปหาหมอไผเป็นคนพาไปหาหมอกับป้าเพิ่ง
ไปหาหมอในหัวครัว หมอเป่าแล้ว เพิ่นก็เอาหอกไม้ให้กิน
โดย
ให้แต่มันหักเป็นทางแห้งแล้วมันก็บ่ได้เศร้าแล้วคน
โอ้
ไปอบมันดีได้
ว่ามันก็คือ
คันมันได้ตำบิดแล้วมันไปอบอยู่โรงหมอแขวงไปฝากเมียนอยู่หั่นกันมีเงินมีคำกันพวก
แล้วไปดูถูกคอยว่าคอยกินพิษคอยกินอันนั้นกินอันนี้
พวกเขามี
เอาเพิ่นพวกเขามีเนาะ
ไอ้เธอไปเอา 200,000นี่นายนะคอยไปเสีย
เป็นพวกนั่นก็อีกแบบเนาะ
บ้าน
กินหมดหอยฉลอกสลี่หอยยังมันก็กินหมด
คอยจื้อบ่ได้บอกคอยจื้อได้หมดความจำ
กินพอไทยมันบ่ได้ค
ไปเถิดเบา
พิษ
กับผู้ชายคนหนึ่ง
แต่อาบน้ำร้อนนี่เฮาอยู่ในน้ำร้อนนี่อาบเย็นอาบร้อนก็ยังผิดกรรม
ไม่ได้อยากเว้านะเดี๋ยวนี้นะเห็นว่า
ยังเป็นบ้าเนาะ
ซึ่งอยู่คือหมานี่หมาตัวนี้นี่ไม่ได้อยากเว้านี่ปากหมานี่ไม่ได้อยากเว้า
เนาะ
อยู่ว่าอยู่บ้าผู้เดียว
มึงมาเจ็บใจบ่ละลูกมึงกูคลอดออกมาฮีกูจน แต่มึงต้มกินบ่พ่อแม่มึงบอกให้กูต้มให้กูแกงนะกูไม่ได้ต้มกูไม่ได้แกงเขากูมือ
ไป แล้วลายไปลงหญ้าพุ่นเช้าไปแล้วจะมีละไปบ้านเนาะ แล้วนั่งใกล้เจ้าแล้วเราให้เจ้าโลด
ได้ผัวก็ เป็นบ่พาลูกพาตื่นก็บ่ได้เฮ็ด
โดย
มีเรื่องอะไรที่เรา
ເພິ່ນພາເຮັດແລ້ວເພິ່ນກໍເຮັດ ກວ້າງເຕີບແລ້ວດິນມັນ.
ກວ້າງແຮງເດ້ເນາະ.
ໃຜຊິຊື້ໄດ້
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຢູ່ບ້ານຂ້ອຍນີ້ຖືວ່າຄັນໄດ້ກວ້າງເທົ່ານີ້ມັນລະດັບ
ເຮີ້ຍ ພອນລະວົງ
200,000 ບາດພຸ້ນ.
ເປັນລະວົງເນາະ.
ນີ້ຮະ ອັນນີ້ມັນແບບວ່າ ເຂດນີ້ມັນຍັງອັນນັ້ນຢູ່ເນາະ.
ວ່າລະຟ້ອນງາມ
ດິນອັນນີ້
ຟ້ອນມ່ວນວ່າ
ຕະກີ້ຫັ້ນເດ້ ຕະກີ້ຫັ້ນລາວບອກຂ້ານ້ອຍນີ້ມາຊື້ດິນ.
ເຈົ້າບໍ່ຊື້ບໍ່?
ຄືມາຕຶງມາຄຽດແທ້.
ລາວບອກວ່າ ປະເພິງເອີຍ ເຈົ້າບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາ ຂ້ອຍຊິປັນໃຫ້ເຈົ້າ. ບໍ່ແມ່ນເວົ້າຂາຍຂີ້ໜ້າລາວ 10 ລ້ານ.
ຕະກີ້ນະ.
ຕະກີ້
ແມ່ນແລ້ວ ຕະກີ້ເວົ້າ 2-3,000 ບາດ.
ເດືອນ 2 ເດືອນ ເດືອນໜຶ່ງຫຼື 2 ເດືອນນີ້ແຫຼະ ດຳນາແລ້ວນີ້ ຂ້ານ້ອຍລະບໍ່ມີເງິນ. ບັດນີ້ຫຼານສາວລະໄດ້ເງິນ ລະຫຼານສາວລະມາຊື້ 20 ລ້ານ.
ໂອ້
ແນວນັ້ນໃດ ຂ້ອຍກໍ ຂ້ານ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ບອກວ່າເຂົາຢາກຂາຍ.
ກູນີ້ມຶງມີເລື່ອງບໍ່ ຈະໄດ້ມາເຕະປາກ.
ເຂົາຢາກຂາຍໃຫ້ກູເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ ຂ້ານ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢ້ານໃຜລື່ນ.
ໂດຍ.
ເຂົາຢາກຊື້ 50 ລ້ານກໍຢ່າ ເຈົ້າຢາກຊື້ 60 ລ້ານກໍຢ່າ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນແລ້ວ.
ເຂົາຢາກຂາຍໂຕຊ່ຳນັ້ນ ເຂົາແພງໂຕ ເພິ່ນຢາກໃຫ້ໂຕຢູ່. ຂ້ານ້ອຍເລີຍບໍ່ມີເງິນ ເວົ້ານຳລູກສາວວ່າ ນາງເອົາໃນແມ່ດິນ ເຂົາໄປສອນລາວຊິຂາຍ ລຸງຫວັງລາວຊິປັນໃຫ້ເຮົາ 10 ລ້ານ. ລູກວ່າ ແມ່ເອີຍ ບໍ່ມີເງິນ ກໍບໍ່ຢາກຢືມເງິນເຂົາ ຢືມແລ້ວໄປກີ່ດອກເຂົາເດືອນລະລ້ານ 10 ລ້ານ.
ໃນຂະໜົມໄອ້ແມ່ນເອົາໃຫ້ນະ ກັບໝາກກະປຸນນະ ຍັງຢູ່ນະ ຫາຢາ
ແມ່ນແລ້ວເນາະ.
ໄປແຕ່ 10 ປີ.
ບັດນີ້ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ທຶນໄປສົ່ງເຂົາ ບັດໃຫ້ກີ່ດອກເຂົາ ມາເດືອນໄປໃຫ້ກີ່ດອກ ມາເດືອນໄປໃຫ້ກີ່ດອກ ຈະມາໄດ້ໃຊ້ເງິນ ເຈົ້າໄປຫາເຊົ້າກິນຄ່ຳ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ເຂົາເພິ່ນວ່າກໍບໍ່ດີດອກ ດິນດອນຄອນກວ້າງ ດິນຕາດອງ.
ແມ່ນໆ.
ດິນລູກ ບໍ່ແມ່ນຂອງລູກເຂີຍ ເຂົາກໍບໍ່ທັນໄດ້ມອບໃຫ້ລູກເຂີຍ. ເຮົາວ່າຕາດອງໃຫ້ຢູ່ແລ້ວກໍຢູ່ໄປ ເຮົາກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ເບິ່ງບາດ
ໜຶ້ງເຂົ້າບໍ່ມື້ເຊົ້າມາ.
ຂ້າຈະອອດນີ້ນະ ສັ່ນໆນີ້ນະ ມາກວນຕີນ
ນ້ຳມາແລ້ວ
ຈັກໜ້ອຍກໍຕັດຂານີ້ເຄິ່ງໜຶ່ງນີ້ ລະວັງໂລດ.
ຟັງເລື່ອງລາວຂອງເອື້ອຍໃບແລ້ວກໍໄດ້
ເຊືອກໄວ້ກ່ອນ
ແນວອີ່ຕົນລາວເນາະ.
ຖົງຍາວກ່ອນ.
ໄດ້ຕົນແລ້ວກໍເວົ້າຖືກຄວາມຄົນແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ເຫັນບໍ່ມັນຈື່ໄດ້ ເຫັນບໍ່ມັນເວົ້າວ່າ
ໂຮງງານແຜ່ນມຸງຫຼັງຄາ
ພາປະເພິ່ງຂີ່ລົດຈັກໄປທ່າຫົວຊ້າງ.
ແລ້ວແມ່ນອີ່ຫຼີເນາະ.
ກໍແມ່ນ.
ແມ່ນອີ່ຫຼີບໍ່? ເຈົ້ານີ້ບໍ່ ປະເພິ່ງນະ?
ກໍຂະນ້ອຍນີ້ແຫຼະ.
ເອີ.
ມັນມາ ມັນເອົາລົດຈັກມາ ແລ້ວໄປນັ່ງໄປຊື້ກາເຟນົມຕຳຊົ່ວຢູ່ທ່າຫົວຊ້າງ. ຢາກຂະນ້ອຍຢາກກິນເດ້ ເມື່ອຍ ເຖົ້າແລ້ວ ມັນພາໄປ.
ໂດຍ.
ມັນຂັບລົດໄວກໍຈະຂັບໄວນາງ ມັນກໍບໍ່ຂັບໄວ ເພາະແນວມັນບໍ່ໄດ້ຢ້ານລົດ ລົດລຸງມັນກໍຈັບໄປໂລດ.
ເປັບຊີໜຶ່ງແກ້ວ.
ແມ່ນ.
ຊິຢ້ານຫຍັງແນວມັນເປັນໝົດແລ້ວ.
ໄປແລກເອົາຫັ້ນນະ ໄປປ່ຽນເອົາເດ້.
ໂດຍ.
ມັນໄປອັນຂຸດຈິລໍກະນຸ່ງຖົງທາກະແປ້ງນ້ຳແດງ ແລ້ວມັນກໍໃສ່ແວ່ນ ພາຍຂອງຄືທ່ຽວ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ມາຊິ
ເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ
ແພງກູເນາະ ບາງຢ່າງນີ້ເນາະ.
ທີມງານກໍໄດ້
ຄົນມັກເກັບຢູ່ເດ້ ເກັບໄປແລກແລ້ວໄດ້ພໍ່ແພດ.
ໂອ້ຍ
ອັນນີ້ລົດຜູ້ໃດນະ ເພິ່ນມາສົ່ງໃໝ່ບໍ່?
ມີບໍ່ຄົນຊື້ໝາກຫຍ້ານະ?
ມັນບໍ່ມີດອກ.
ກູຊິທາງຂາຍໝົດໝາກຫຍ້າຢູ່ນີ້ນະ.
ມີ ເຂົາເອົາລົດໄດ້ມາໃສ່ເອົາ.
ຂາຍໃຫ້ໝາກຫຍ້າ
ຂາຍໝາກຫຍ້າ. ຂຸດຈິລໍເປັນບໍ່ສະບາຍ?
ເປັນ.
ບໍ່
ຄູ່ໜຶ່ງສະບາຍເຮັດໝູນເດີປຸ້ຍ.
ເອີ ເດັດນີ້ ເລື່ອງໝາກບູນນີ້ຍັນວ່າຢູ່ແລ້ວ ມຶງວ່າງູເຫົ່າກໍບໍ່ແມ່ນອັນນີ້ນະ.
ເອີ ແຕກແລ້ວບໍ່?
ມັນເປັນ
ເປັນໄດ້ນັ້ນນະ ບໍ່ເທີດ ມີຫຍັງຖືກແລ້ວບໍ່ເທີດ?
ຕົກຕິກນ້ຳມັນແຕກບໍ່ໄດ້ ມັນເຮັດ
ຮະ?
ຕິກນ້ຳມັນແຕກ.
ແຍງແຫວ່ນກໍໄດ້ນີ້.
ຍັງ
ແຍງແຫວ່ນກໍໄດ້.
ມັນຕົກ ມັນຕົກ
ເນາະ ມັນຕົກໃສ່ຫິ້ງບໍ່?
ມັນຍັງຫາແຫວ່ນ
ຕົກໃສ່ຫິ້ງມັນແຕກເນາະ.
ມັນສູງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢ່າຫາຍ ດຽວກໍມັນຫາຍ ນັ່ງເຮົາ
ເອົາເວົ້າ
ມັນກໍວ່າຕີຂ້ອຍ
ເວົ້າຕັ້ງໜ້າກູມານີ້.
ໂອ້ຍ ຢູ່ຮ້ອນນັ້ນນະ.
ຮ້ອນກໍບໍ່ໄດ້ຢ້ານນະນີ້.
ໂອ້ ໄດ້ຈັບກະປ໋ອງຢູ່ໃນໄຟ.
ເມືອແລ້ວບໍ່ ບ່າວເພິ່ງ?
ຄ່ອຍໆ ແຫຼະເຮົາ ໂອ້ ພໍແຮງແລ້ວເຮົາ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ຕົດມາເຖີດເລີຍ ສູ້ເອົາແລ້ວ ລະວັງເດີ ບໍ່ຫຍັງກໍໄດ້.
ອັນນັ້ນ
ຢູ່ນຳກັນ ຕຸ ລະມັດລະວັງ.
ຫິ້ວຄຸມາໃຫ້ຂ້ອຍແດ່.
ສະຕິ.
ເອົາເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ມີນ້ຳໄດ໋.
ແຕ່ວ່າພະຍາຍາມຢ່າເວົ້າໃຫ້ລາວຄຽດອີ່ຫຍັງ ຕົວໃດມັນອັນນັ້ນ ມີຜົນກະທົບຫຍັງກໍວ່າຊິໃຫ້ລາວນັ້ນ ແລ້ວເຈົ້າກໍບໍ່ຕ້ອງເວົ້າ ປ່ອຍຜ່ານໄປເລີຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລະກັບອັນເລື່ອງອັນນີ້ ຂ້ອຍສັງເກດເບິ່ງເລື່ອງລູກເລື່ອງເຕົ້ານີ້ ບໍ່ຢາກເວົ້າກໍໄດ້.
ລາວຄຽດເນາະ.
ລາວຄຽດເດ້.
ລາວຄຽດເລື່ອງລູກນີ້ແຫຼະ.
ຄຽດແລ້ວ ຄັນເວົ້າເຖິງເລື່ອງລູກມາຄຽດ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ກິນນ້ຳເຢັນບໍ່?
ກິນນ້ຳ ໂອ້ ຜູ້ນີ້ໄດ້ຊິໄປຖອກກິນນ້ຳເຢັນບໍ່ ມັນຈັ່ງເປື່ອຍແລ້ວວະ.
ຮະ.
ລາວຈັກໄດ໋.
ສະຫຼາດເນາະ.
ສະຫຼາດແລ້ວເອົານ້ຳຮ້ອນມາຖອກໃສ່ນ້ຳເຢັນ.
ສະຫຼາດ
ເປັນນ້ຳກ້ອນເດ້.
ແມ່ນບໍ່ ນ້ອງແພດ?
ແມ່ນ ມັນກໍເປື່ອຍລະລາຍໄດ້ບັດນີ້.
ສະຫຼາດ ສະຫຼາດກວ່າພໍ່ແພດອີກ ບໍ່ທຳມະດາພີ່ນ້ອງ.
ສະຫຼາດ.
ຄັນນັ້ນບ່າວບອດ ອັນນັ້ນລະ ຊວນບ່າວກຳໄພອອກກິນເຂົ້ານຳແດ່
ເຈົ້າກົ້ນມັນບັດນີ້ ຂະເຍົາ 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 ແຕກເບິດ. ຂະເຍົາ ຂະເຍົາ ຂະເຍົາ
ຢາກໃຫ້ລ້ຽງເຂົ້າບໍ່?
ມັນເຫຼືອ. ເອີ
ໝົດແລ້ວ.
ລ້ຽງເຂົ້າຂ້ອຍດີກວ່າບ່າວບອດ.
ຍັງໝົດຢູ່ແລ້ວ.
ຂ້ອຍເມຍ ຂ້ອຍໜຶ່ງ
ໄປເຖິງມາຂະເຍົາບໍ່?
ເຮືອນຜູ້
ແລ້ວກໍເຈາະກົ້ນມັນໜ້ອຍໆນີ້ ມັນເປັນແນວໃດຢູ່ອະ? ໄມ່ຮູ້ຈັກ. ໂອ້ຍ
ຍັງເລືອດຍັງຕູ້ຕິດຕູ້ ເລືອດຊິຂາຍັງຕູ້ມັນເຕັມ
ໂອ້ ເລືອດບໍ່ຮູ້.
ນັ່ງໆ ໄວ້ໄປ ຂ້ອຍຊິເວົ້າໃຫ້ຟັງນີ້.
ເນາະ ພໍ່ເທີດເນາະ.
ໂຕ
ລົມເຢັນເນາະ ພໍ່ເທີດເນາະ.
ມັນຍັງຕິດເຊື້ອ
ເລືອດນະເຈົ້າ ເລືອດ ບໍ່ຮູ້ເບິ່ງເລີຍ.
ແດດອ່ອນນະ ເຮົາກໍໄປ
ດີໆໄດ້ຕູ້ເອີຍ ມັນເຂົາເວົ້າໄດ້.
ຈັກໜ້ອຍອີກ ລົມຈັກໜ້ອຍໄປ.
ບໍ່ແລ້ວ
ບໍ່ແມ່ນ ເລືອດເຈົ້າອີງເອົານະ ອ້າຍເອີຍ.
ໂອ້ ຢາງ
ຢາງດູ
ເລືອດ ເລືອດໄປດູ.
ໂອ້
ເຈົ້າໄປອີກຕົ້ນດູນະ ຈະມີຢາງ
ຊັກບໍ່ໄດ້ອອກແລ້ວນີ້ນະ.
ເຕັມເສື້ອບໍ່ບອດ.
ເສຍຫາຍລະ.
ມັນແຂງ ດຽວມັນກໍອອກ ອັນນີ້ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ມັນເຂົ້າ ມັນຊຶມເຂົ້າເສັ້ນ
ເນາະ ເນາະ ເສືອກເອົາໂລດບໍ່ບອດເດ້.
ໃຊ້ຂະໜົມມາປັນຂ້ອຍກິນນະ ບາຍບາຍ.
ຂະໜົມບະ ເຈົ້າຢາກບະ? ຂະໜົມ ດຽວຂ້ອຍຕັ້ງໄວ້ຈອກແກ້ວຂ້ອຍກ່ອນ.
ມີແຕ່ມາຂໍກິນຂະໜົມນຳສາວໃບເນາະ ບໍ່ບອດນີ້.
ໂອ້ຍ ກິນໄດ້ ກິນໄດ້.
ລາວບໍ່ໄດ້ກິນທີ່ໄດ້
ເນາະ ລາວບໍ່ກິນທີ່ເນາະ ເກງໃຈລາວແດ່.
ຈັກໜ້ອຍຂ້ອຍຊິຕົ້ມ ຂ້ອຍຊິຕົ້ມໄປເຊື່ອນ້ຳກ່ອນ ແລ້ວຂ້ອຍຊິຕົ້ມ ແລ້ວຂ້ອຍຊິລວກເກີບອີກ.
ລວກເກີບ.
ລາວບໍ່ກິນທີ່ກໍບໍ່ເກງໃຈລາວບໍ່?
ໂອ້ຍ
ຫຍັງນະ ຫຍັງ?
ເອົາໄວ້ນະ.
ເປັນຫຍັງສາວໃບ?
ເຈົ້າເຫັນຄົນນ້ອຍໆວະ?
ຢ່າລາວ ຢ່າລາວ.
ໜ້າສົງສານທີ່ສຸດຄືບ່າວເທີດ.
ບ່າວເທີດ
ຄົນແຊງຄົນດັງ ແຕ່ວ່າລາວໃຈດີນະ.
ແມ່ນ ລາວໃຈດີ ລາວໃຈເຢັນ.
ເຫັນບໍ່ ມື້ວານນີ້ FC ເວົ້າວ່າລາວນອນເກັ່ງ ບັດລາວດີໄຂ້ລາວລຸກປຸບປັບໂລດ.
ເບົາລີເບິ່ງແດ່ນີ້ ເບົາລີ ບໍ່ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ເບົາລີເບິ່ງນີ້.
ຊິເບິ່ງຖົງນີ້ເປັນອະໄລ ຄືດຳແທ້ນີ້.
ຖົງມັນຂາດແລ້ວນີ້ນະ ຫຍິບເອົານີ້ນະ.
ເປັນແນວໃດຖົງຂະໜົມມັນນີ້ນະ? ເອີ ມັນຄົນລະສີເດ້ນີ້ ຂະໜົມນີ້ເບິ່ງບໍ່ ເບິ່ງບໍ່ໄດ້ນະ ມັນມີຄົນລະສີນະ.
ກິນໂລດເຈົ້ານະ ເກັບໄວ້ກິນ ບໍ່ຢາກ.
ກິນໄດ້. ເອີຍ ອ້າຍໄດ້ລະຂອງກິນ. ອ້າຍນີ້ກັບອ້າຍນີ້ໂຕດຽວກັນ.
ອ້າວ
ແລະອ້າຍນີ້ກັບອ້າຍນີ້ໂຕດຽວກັນ.
ອ້າຍໄຫນ?
ນີ້ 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 ປູ
ຄົນດຽວກັນ.
ເອົາມາໄດ້ໄໝ? ຊິໃຫ້ຂ້ອຍປ້ອນນະຂະໜົມນະ.
ນີ້
ໃຫ້ປ້ອນນີ້. ໃຫ້ພໍ່ລູກແພດດ້ວຍຈ້ະ.
ໂຕນີ້ ໃຫ້ອ້າຍມັນໂຕນະ ອ້າຍນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ອ້າວ
ລາວບໍ່ຫຼໍ່ບໍ່?
ລາວເຖົ້າແຫຼະ. ລາວກິນ ເຮົາຍັງນ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງແມ່
ລາວກໍ
ຄົນຫຼໍ່ບໍ່ໄດ້ກິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນບໍ່ຫຼໍ່ໄດ້ກິນ.
ຫາໄອ້ເທີດກໍບໍ່ໄດ້ສະແຕັກ.
ອັນນີ້ນະ ເອົ້າ
ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້?
ເຈາະນີ້
ແມ່ນຫຍັງຄືກົ້ນດິງແທ້ນະ ຫຍຸ້ມແທ້ນະ.
ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນີ້ລະ ແຕ່ວ່າລໍ ລະຫວ່າງລໍໄມ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ລໍເພິ່ນມາສົ່ງໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫິວເຂົ້າໄດ້
ໄປ ບໍ່ບອດ ໄປກິນເຂົ້າຢູ່ຕະຫຼາດໄປ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ກິນຂະໜົມແລ້ວນະ.
ຫິວເຂົ້າແຮງແລ້ວ ບ່າວບອດກັບຂ້ອຍນີ້ ບ່າວບອດນະຂໍກິນຂະໜົມ ຂ້ອຍນັ້ນບໍ່ກ້າຂໍ ສາວໃບເກງໃຈລາວ ບ່າວບອດບໍ່ເກງໃຈລະ ຂໍເອົາ ຂໍເອົາ ຂ້ອຍຢາກຢູ່ ອົດເອົາ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ມາຕິດຕາມຮັບຊົມເນາະ.
ໄປບ່າວບອດ ໄປກິນເຂົ້າໄປ.
ຍັງເຂົາບໍ່ໄດ້ຢາກ
ນັ້ນນະ ໄປກ່ອນເດີສາວບ່າວບອດ ເຂົ້າໄປກິນເຂົ້າເດີ.
ໄປກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ເລີຍ.
ຢ່າແນ່ ບ່າວກຳໄພ ຖ້າບ່າວບອດແນ່ ບ່າວກຳໄພ.
ບ່າວບອດລາວບໍ່ໄປເດ້.
ໂອ້ ລາວມາກິນຂະໜົມນີ້ເນາະ
ເບິດມື້ຂ້ອຍນະເນາະ.
ບ່າວບອດກິນຂະໜົມ
ເບິດສາມສີ່ກ້ອນແລ້ວ ບ່າວບອດຕັ້ງແຕ່ມາຂໍຢູ່ເລີຍ ສາມເທື່ອນີ້ແຫຼະຂໍນະ ຂໍນຳສາວໃບນະ.
ໄປດູທີ່ເນາະ.
ເອົາອີ່ຫຼີໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນວ່າບ່າວກັບໄຜເວົ້າໄດ໋ ເວົ້າເລື່ອງຈິງໄດ໋ນີ້.
ໂອ້ຍ ໃບເອີຍ ເຈົ້າກໍມັກໄປຫຼິ້ນບໍ່?
ກິນກໍເຮັດເຮຍຫຼາຍຂອງເພິ່ນນີ້ ເສຍດາຍແນ່ <laughs> ຂໍນຳເພິ່ນນະ.
ຫົວຂ້ອຍ ຫົວບ່າວຄຳໄພເວົ້າ.
ຂໍນຳເພິ່ນໃຫ້ເຮັດເຮຍເນາະ.
ຈະຫຍອກໝູ່ຫຼາຍ ບ່າວຄຳໄພ ຈັ່ງໃດ FC ເພິ່ນຊິວ່າອີ່ຫຼີ.
ບໍ່ ຂ້ອຍຢາກໃຫ້ບ່າວບອດຫົວ ຢາກໃຫ້ບ່າວບອດມີອາລົມນະ ເຮັດບ່າວບອດຕຶງຄຽດຫຼາຍໂພດໄດ໋. ຂ້ອຍຢາກສ້າງບັນຍາກາດແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຂໍໂທດ FC ເດີ ເພາະວ່າຂ້ອຍເປັນຄົນຕະຫຼົກເຮຮານະ ຢາກໃຫ້ບ່າວບອດນີ້ຫົວ ບໍ່ຢາກໃຫ້ບ່າວບອດຄຽດເດີ. ເຈົ້າຈະຮ້າຍຂ້ອຍເດີ.
ຂ້ອຍບໍ່ຮ້າຍ.
ຂ້ອຍຢາກໃຫ້ເຈົ້າມີອາລົມຂັນນະ ຢາກໃຫ້ເຈົ້າຫົວຄາຍຄຽດນະ. ມ່ວນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປນຳຂ້ອຍ.
ຄຽດ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຄຽດ.
ມາຕິດກັນມື້ນີ້ ເອີຍ ເອີຍ ເອີຍ.
ໄປແລ້ວເວົ້າຄຳໄພສອງສາມມື້ລຽນນີ້ເລີ່ມຄຽດແລ້ວເດ້.
ນັ້ນນະ ເຮັດຈັ່ງໃດຊິໃຫ້ບ່າວອີ່ຫຼີຫົວຈັກນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂ້ອຍເວົ້າໃຫ້ຂ້ອຍຫົວໄດ້ ຂ້ອຍຢາກຫົວນີ້.
ເຂົາເຕະຕາໄປ
ຂ້ອຍຫົວນຳເອື້ອຍໃບກໍພໍແຮງລະ.
ຍັງວ່າຈະມາຫົວຂ້ອຍອີກເນາະ.
ກອດແອວດູ ຢ່າໄວ້ ກອດແອວໃຫ້ເທີດູ.
ຢ່າບັງກ້ອງມາເດ້.
ຢ່າໄປນະ ຢ່າໄປນະ ເວົ້າດູ.
ຢ່າໄປນະ ຢ່າໄປນະ.
ຢ່າໄປນະ ຢ່າໄປນະ ຢ່າໄປນະ.
ນີ້ລະ
ນີ້ໂຕຊິໄປນີ້ ຢູ່ໃນຫູ
ຫອມແກ້ມດູ ຫອມແກ້ມໃຫ້ເທີດູ ເຈົ້າກ້າ. ເຈົ້າໜ້ອຍ ພໍ່ແພດນ້ອຍຫອມໃຫ້ເທີໄດ້ນີ້.
ແມ່ນຢູ່ໃດ ແມ່ນ.
ວ່າກັບໄປຕະຫຼົກບໍ່ຖາມບໍ່ຕູ້.
ຕະຫຼົກບໍ່ຕູ້ຄຳໄພ?
ຫຼາຍນີ້ເນາະ.
ຕະຫຼົກຢູ່ເດ້ ພໍມີອາລົມຄາຍຄຽດຢູ່ຈັກໜ້ອຍ.
ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເວົ້າຫຍອກເວົ້າອີ່ເລີ່ມຄຽດ.
ບ່າວບອດ ບ່າວບອດອາລົມຂັນພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ບ່າວບອດຄາຍຄຽດເນາະ.
ຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຈົບຊ່ຳນີ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ຄລິບໜ້າຈະພົບພໍ້ກັນໃໝ່.
ມາເຮົາໃຫ້ພວກໄປມາ ເບິ່ງເດີ ຈະເຕັມ
ເຫົ່າບໍ່
ຫາເຫົ່າບໍ່ນະ.
ແລ້ວກໍມາເທື່ອອັນໃໝ່ກັນນະພີ່ນ້ອງ ເຖິງແລ້ວ ມັນຄິວຍາວພີ່ນ້ອງເອີຍ.